ครับผมวันนี้นะครับพามาดูเรื่องของรถที่มีปัญหาดับกลางอากาศนะครับรถคันนี้นะครับลูกค้านะครับดับกลางอากาศมาแล้วถึง2รอบด้วยกันนะครับรอบแรกก็คือดับแล้วก็สตาร์ทติดนะครับแต่ไฟเครื่องโชว์นะครับรอบ2นั้นคือดับแล้วต้องรอสักพักหนึ่งนะครับให้เครื่องเย็นแล้วค่อยสตาร์ทติดนะครับแล้วก็ขับได้อย่างปัจจุบันนี้นะครับพอมาแก้ไขในเบื้องต้นแล้วนะครับแต่นะครับเมื่อเข้าทำการสแกนโค้ดแล้วนะครับโค้ดบอกว่าเซ็นเซอร์มีปัญหานั่นเองนะครับก็ได้ทำการแก้ไขนะครับวันนี้แก้ไขเซ็นเซอร์ตัวไหนเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับพร้อมกับการ maintenance รถด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับแบบเปิดอ่างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกับเจ้า Ranger 2.2 นะครับปี 2017 คันนี้ครับไปครับ อันนี้นะครับคือคราบขี้เหล็กนะครับสกปรกนะครับที่อยู่ ที่แม่เหล็กเขาจับได้นะครับจะมีตัวนี้เห็นไหมครับเป็นคราบสกปรกเลยนะถ้าเราไม่ขยันถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับผมกองก็จะกองไม่ค่อยอยู่นะครับพวกสกปรกพวกนี้ ก็จะเข้าไปอยู่ในเฟืองเกียร์ของเรานะครับสร้างความเสียหายให้เราได้นะครับทำให้เกียร์นั้นสะดุดนะครับแล้วก็มีปัญหาได้ภายหลังนะครับต้องเปลี่ยนกองด้วยนะแล้วเน้นว่าของแท้นะส่วนใครจะช็อปออนไลน์แล้วมันถูกกว่าก็แล้วแต่นะครับ นี้นะครับเรากำลังจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์1ตัวนะครับซึ่งทุกคนในชีวิตนี้ที่ใช้รถรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นพวกรถที่มีกล่อง ECU ทั้งหลายนะครับวันหนึ่งก็อาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมตัวที่เรากำลังจะเปลี่ยนกันก็คือเรียกว่าเซ็นเซอร์จุดระเบิดเซ็นเซอร์ camshaft นะครับ ตัวนี้อยู่ข้างในค่อนข้างที่จะลึกตัวนี้จะเป็นรถรุ่น Ford นะครับผมตัวนี้อาการนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดชำรุดนะครับหลายคนที่เคยเจอในรถหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นดับกลางอากาศนะครับดับแล้วสตาร์ทติดบางคันโชคร้ายก็ดับแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับและบางคันก็วิ่งไปก็สะดุดสะดุดแล้วก็ดับนะครับส่วนบางคันก็มีไฟโชว์บางคันก็ไม่มีไฟโชว์บางคันรอเครื่องเย็นก่อนแล้วถึงจะสตาร์ทรถกลับบ้านได้แต่บางคันเครื่องเย็นแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับ 95% จะเป็นที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับที่เรียกว่าเซ็นเซอร์ ckp นะครับผม ckp ตัวนี้นะครับก็คือจะ ทำหน้าที่ในการนับรอบในการจุดระเบิดนะครับเพื่อส่งสัญญาณนะครับไปให้กับเจ้าตัวกล่อง ECU นะครับทำงานนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ ช่างกำลังมุดเข้าไปรื้อกันอยู่ซึ่งค่อนข้างทรมานทรกรรมกันนะครับแต่ก็เพื่อลูกค้าที่รักของเรานะครับได้ใช้รถนะครับเราก็จะพยายามนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังมีอีกตัวนะที่กำลังจะต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ในการที่จะพบเจอเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับผมตัวนี้มันขี้อายนะครับมันซ่อนมันหลืบมันอยู่ในหลืบเลยนะอยู่ข้างในและมันแถมยังมีบังเกอร์ตัวนี้นะครับคอยบังอยู่ข้างในชั้นหนึ่งนะครับสาเหตุที่เสียกันบ่อยก็เกิดจากความร้อนนั่นเองนะครับเพราะตัวมันเนี่ยแล้วแต่ดีไซน์ของท่านวิศวะนะครับอย่างค่ายนี้ท่านเอาไปอยู่ใกล้กับตัวของท่อ ไอเสียเลยนะครับไปอยู่ใกล้กันมากเลยต้องมีตัวผนังตัวนี้เนี่ยบังเอาไว้เพื่อไม่ให้ความร้อนเข้าไปแผดเผาแต่ก็ไม่วายที่จะทำให้มันเสียหายเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกมานะครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวออกมาแล้วเห็นเลยไหมครับออกมาแล้วถอยมาเลยถอยมาเลยโอ้โหหน้าตาแบบนี้มาเลยมาเลยลงมาล่างเลย โอเคนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูของใหม่ตัวนี้เบิกศูนย์เลยนะครับรหัสนี่ของศูนย์แท้ๆเลยนะครับ หลายท่านที่งกไปใช้ของเทียมใช้ได้นะครับเบิกตามออนไลน์ก็ได้แต่พอใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็ดับเหมือนเดิมนะครับไม่แนะนำนะ ตัวนี้แนะนำให้ใช้ของแท้นะอย่างงกถ้ามีรถก็อย่างงกนะเพราะว่าถ้างกเนี่ย รถมันก็จะทรยศนะครับ ครับแล้วนี่เป็นหน้าตาของ ckp นะครับฝั่งซ้ายนี้เป็นตัวที่ผ่านการใช้งานแล้วมีปัญหาดับมาแล้ว 1-2 ครั้งนะครับเจ้าของแจ้งอันนี้ของใหม่สังเกตเห็นไหมครับว่าของแท้นะข้างในพินจะต้องเป็นสีทองนะครับ ถ้าพินเป็นสีเงินนั้นเป็นของปลอมนะและอีกอย่างนึงเห็นไหมหัวยาวไม่เท่ากัน เป็นเพราะว่าข้างในเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ย ข้อเหวี่ยงมันเหวี่ยงนะครับมันเหวี่ยงเพื่อให้ส่งสัญญาณเนี่ยมันก็จะเหมือนดินสอถูกเหลาไปเรื่อยๆเหลาไปเรื่อยๆเหลาไปเรื่อยๆหัวมันก็จะทู่ลงทู่ลงมันก็จะสั้นกว่านี้เห็นไหมครับของใหม่จะยาวแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับใส่เข้าไปถ้าเราใส่ตรงตามตำแหน่งนะมันก็จะใช้งานได้เพราะฉะนั้นตัวนี้เคยดับมาเนี่ยถามว่าบางที่ลูกค้าไปซื้อของถอดบอกว่าของถอดของอะไรมือสองใช้ได้ไหมอย่างตัวเนี้ยถ้าถอดแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้ต่อได้นะครับเพียงแต่ว่าจะดับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับแต่ราคาก็จะถูกแต่ถ้าเป็นไปได้เบิกใหม่ดีกว่าครับแบบนี้ใช้ไรและใช้งานดีกว่านะครับเดี๋ยวเราให้ช่างติดตั้งเข้าไปเลย และอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เมื่อกี้นะครับ ckp นะครับแต่ตัวนี้เป็น cmp มันเป็นเพื่อนกันครับ มันเป็นเพื่อนกันนะเพราะว่าถ้าตัวนั้นเสียตัวนี้อาจจะยังไม่เสียแต่มันจะพาเพื่อนมันรวนไปด้วยนะครับ แต่นี้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ลูกเบี้ยวนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้งานร่วมกันนะครับในการส่งสัญญาณไปให้กล่อง ECU ในการประมวลผลนั่นเองนะครับผมเพราะนั้นมันพาเพื่อนมาด้วยถ้าเราไม่เปลี่ยนเพื่อนมันเดี๋ยวอนาคตเพื่อนมันตายก็สร้างปัญหาอีกนะครับเพราะนั้นไหนๆเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับแต่ขั้นตอนการเปลี่ยนในแต่ละรุ่นก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะ และอันนี้นะครับเป็น cmp นะครับผมซึ่งเราก็ต้องใช้ของแท้นะนี่คือระเบิดของแท้มาให้ลูกค้าเลยนะครับผมรหัสเนี่ยสามารถเช็คได้กับตัวของ Ford เลยนะครับผมเป็นงานแท้เลยนะงานเทียมมีตามออนไลน์อย่างที่บอกอยากใช้ใช้ได้นะครับอยากลุ้นกันไปนะครับก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าถ้าเอาสบายใจแพงกว่านิดหน่อยแต่แท้แน่นอนนะครับใช้งานดีใช้งานยาวนะครับก็ให้ใช้ของแท้ไปเลยนะตัวนี้นะครับเป็นเพื่อนกับไอ้นี่นะครับมันมาด้วยกันนะครับเวลานี่เสียนิสัยไม่ดีมันจะพาไอ้นี่รวนไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะแกะเลยนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ แกะออกมาของใหม่ นะครับผมหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ นะครับของใหม่ นี่ เห็นไหมครับ ของใหม่สดใสใช้ไรกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข้าไปนะ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ แล้ววันนี้นะครับก็ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขไปแล้วนะครับ กับเจ้าเซ็นเซอร์คู่หูตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนกันเองได้หรือหาเปลี่ยนกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องรอให้พังนะครับ เพราะว่าถ้ารอให้พังนั้น รอให้เสียก่อนนั้น เราอาจจะเสียค่าใช้จ่ายมากกว่านี้นะครับยังไงตัวนี้เสียไม่เสียก็อย่างที่บอกว่าก็หาเปลี่ยนกันเลยนะครับ กับเจ้าเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงนะครับมีทุกคันนะครับ หาเปลี่ยนกันเลย วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้เช่นเคยนะครับและหากถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าที่เพจของ banpu auto car ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมีสาระดีๆมาฝากอีกนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ